พี่ถามก่อนว่าแชทไปอยู่ที่เขาได้ยังไงคะ
เออเขาเขาถามมาในเชิงว่าเหมือนประมาณว่าเราเคยทำงานที่นี่ใช่ไหมอะไรเงี้ยได้เงินจริงไหมอ่า
เขาทักมาหรือหนูทักไป
อ่าเขา
เขาทักมาหนูแล้วเขารู้ได้ไงว่าหนูออกจากบริษัทพี่
อ่าคือหนู คือหนูคือเขาถามคือหนูอ่ะเคยโพสต์ใส่เสื้อเทศกาลเจนนี่
ค่ะ
แล้วก็โพสต์เทศกาลเจนนี่แล้วเหมือนเขาก็ถามประมาณว่าเออ แบบยังทำงานอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเคยเห็นบัตรประชาชนพี่เจนไหมเคยเห็นทนายที่ทำงานให้พี่เจนไหมอ่าบัญชี เป็นบริษัทอะไรหนูบอกว่าอันนี้หนูไม่ทราบไม่ทราบข้อมูลเพราะว่าหนูทำในงานในส่วนแอดมิน
อืม
ส่วนแล้วลูกค้าเคยโอนเข้าบัญชีบุคคลไหมหนูบอกว่าไม่ค่ะคือที่หนูคุยกับลูกค้าก็คือมีการโอนเข้าบริษัท ได้หมดถ้าสดชื่นทั้งหมดเลย
อืม
อืมเขาก็พยายามถามว่าลายนี้ใช่ลายจริงไหม
อ่าบ้านเขียวบ้านเขียว
อะไรประมาณเนี้ย อ่าบ้านเขียวนะใช่ใช่ใช่จริงไหมหนูก็บอกว่าเออหนูไม่ได้ทราบรายละเอียดทั้งหมดเพราะว่าช่องทางการติดต่อที่ให้ลูกค้าติดต่อคือตามตามข้อมูลเลย
อืม อืม
ที่ให้คือไม่ได้มีส่วนอื่นอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม อืม อืม
แล้วก็คือมีในส่วนเรื่องของอ่าแอดมินที่ออกอะไรเงี้ย อืมเขาถามว่าได้เงินไหมหนูก็บอกว่า จ่าย ซึ่งตัวหนูเองหนูก็ไม่ได้ทำงานแล้วเขาถามหนูว่าได้รับเงินไหม
คือเขาเนี่ยเขาอะทักมาคุยเรื่องเลขบัญชีพี่เรื่องบัตรประชาชนพี่
ใช่
งั้นพี่ถามเข้าประเด็นเลยแล้วหนูส่งแชทไปทำไม แชทที่บอกว่าที่ที่เขาไปตีความว่าพี่ไม่จ่ายเงินเดือนเด็กอะ
ไม่ไม่คือคุยคือไม่ได้ไม่ได้ส่งแชทอันนั้นคือคุยคุยกันว่าประมาณว่าเขาถามว่ามีรู้จักแบบว่าพวกเด็กๆที่ไม่ได้ทำงานไหมอะไรอย่างเงี้ยหนูไม่รู้ว่าเขาเอาข้อมูลมาจากไหนว่าแอดมินไม่ได้ทำงานแล้ว
ไม่พี่เข้าใจแล้วแต่เขาเป็นคนโพสต์แชทนะแล้วเขาเอาแช
อ่า
ไม่แชทที่อยู่ในกลุ่มบ้านเขียวอะค่ะที่น้องคุยกันที่บอก
ทนั้นมาจากไหนอะ ที่คุยกับส้มอะ
อ่าอ่า
ว่าที่คุยกับส้มว่า
อ่าอ่า
อืม
อ่าส้มมันบอกว่าไม่ได้ยังไม่ได้เงินในโบนัสที่เขาจะให้หรือว่าเงิน support ในส่วนที่ออกแล้ว
อ่าอ่า ค่ะ
ค่ะ
วันนั้นน่ะได้ส่งไปไหม
อ่าก็คือหนูครับอ่าเป็นข้อความไปใช่ไหมคะเขาถามว่าได้เงินเดือนไหม
ก็คือหนูแคปไปใช่
คือแคป
อ่า
ไหม
ไปใช่ไหม
อ่าใช่
อ่าโอเค
วันนั้นคือก็คือน้องส่ง
ก็คือเขาถามว่าอ่าเขาถามว่าได้เงินเดือนครบไหมหนูบอกว่าเงินเดือนจ่ายแต่เหลือในส่วนตรงนี้ที่อ่า
แล้วส่วนแล้วแล้วหนูได้บอกเขาไหมว่าพี่ให้โบนัสส้มอะไรเงี้ย
อ่า
เขารู้ปะ
เขาเหมือนว่าไม่ไม่ได้ถามเรื่องโบนัส
ไม่รู้เพราะว่าหนูไม่ได้บอกในข้อที่พี่ให้โบนัสแต่หนูไปบอกในข้อที่พี่ยูยังไม่ให้และรู้ไหมว่าที่บอสยังไม่ให้คือค่าอะไร
อ่าอ่า อ่าใช่ คือพี่ส้มบอกว่าเป็นค่าเสียเวลาที่
ค่าเสียเวลาอะไรเอาใหม่คิดใหม่คือ
ที่พี่ส้ม
เอาพี่อธิบายให้ฟัง
อ่า
ส้มอ่ะทดลองงานทีนี้มันมีเหตุผลส่วนตัวที่พี่อ่ะยังไม่ให้ส้มผ่านพวกเราจ่ายเงินเดือนกันเป๊ะมากเสร็จปึ้งส้มได้โบนัสหนึ่งหมื่นนะพี่กัน
อ่า อืมอืมอืม
ค่ะ
แล้วก็ อีกหนึ่งหมื่นอ่ะที่พี่ยูจะให้อ่ะพี่ยูมองว่าส้มยังหางานใหม่ทำไม่ทันพี่ยูเลยอยากให้หมื่นเนี้ย ให้ส้มแบบ
อ่ะ
ไปใช้รอระหว่างงานไม่รวมกับโบนัส
อ่า ค่ะค่ะ
อ่ะโบนัสที่เราได้อะเราได้พร้อมกันวันนั้นแต่ส้มไม่
ซึ่งใช่ ซึ่งพี่อ่ะ
อ่
อยู่
ไม่เข้าใจว่ามารอให้ส้มแล้วแต่ว่าหลัง
า
ใช่ใช่แต่ว่าพอพอส้มกลับมาวันที่เราจ่ายเงินเดือนอ่ะ
จากประเด็นนี้รอให้ส้มแล้วเอ้ยให้ก่อนจะมีประเด็น
ใช่จนที่เราจ่ายเงินเดือน
ต้องอธิบายให้ชัดแป๊บนึงพี่กันคือเราให้ก่อนมีประเด็น
ค่ะ
แล้วสิ่งที่คนเอาไปสื่อเอาไปตีความอ่ะ
มันกลายเป็นว่าเหมือนไม่ได้จ่ายเงินเดือนแม่บ้าน
เหมือนว่า ถูกแล้วเห็นไหมว่าพี่เสียหาย
อ่า ค่ะก็คือหนูอธิบายเขาถามหนูมาใช่ไหมว่าแม่บ้านได้เงินเดือนไหมหนูบอกว่าได้จ่ายแล้วแต่เหลือแค่ส่วนที่ทำเกินกับที่บอกว่าจะให้หนึ่งหมื่นเป็นค่าเสียเวลา
หนูกลัวเขาไม่เชื่อเหรอหนูก็เลยส่งแชทไป
เอออะไรประมาณนั้นด้วยความที่
อ๋อ
อืม
โอเค ก็เลยกลัวเขาไม่เชื่อ
คือหนูไม่ได้เจตนาว่าจะโจมตีว่าเฮ้ยพี่ไม่ได้อย่างนี้นะคืออยากอธิบายให้เข้าใจว่าจ่ายแล้วนะอะไรเงี้ยเหลือแค่ส่วนตรงนี้
อ่าฮะและหนูรู้ใช่ไหมว่ามันมีผลต่อกฎหมาย
อ่า ค่ะทราบจากพี่อยู่แล้ว
รู้ใช่ปะ และหนูก็ยินดีจะเป็นพยาน
ค่ะยินดีเป็นพยานให้พี่เจแล้วก็ช่วยเหลือทุกทางเลยค่ะ
อ่าโอเค แล้วยังมียังมีแบบอะไรค้างคาใจกับพี่ไหมมีอะไรที่ไม่พอใจในตัวพี่ไหม
ไม่ไม่มีค่ะไม่ค่ะก็คือเหมือนว่าถ้าได้คือการได้คุยกันอ่ะมันจะชัดชัดเจนแบบนี้คือพอเหมือนเราไม่ได้เข้ามาคุยกันมันก็เลยค่ะเป็นความเข้าใจผิดว่าเฮ้ยอะไรแบบนี้พอได้คุยกับพี่ยิวแล้วมาคุยกับพี่เจนก็เลยเข้าใจแล้วก็หนูก็จะไปแจ้งความเหมือนกัน
แต่รู้ใช่ไหมว่าพี่เสียหาย
ใช่ค่ะ
แล้วพี่ก็ให้บีมาทำงานโดยที่พี่แบบไม่คิดอะไรมากเพราะว่าอยากให้โอกาสทำงานแต่ว่าเนื่องจากว่ามันเรามีปัญหาเนาะเรื่องแอดมินที่จำเป็นต้องเปลี่ยนคนเพื่อให้ลูกค้าเขารู้สึกว่าเรารับผิดชอบกับสิ่งที่ทำนะเราไม่ได้แบบอยู่นิ่งเฉยกับ
ค่ะ อ่า
ปัญหาหลังบ้านของเราซึ่งพี่ไม่ได้โกรธบีนะเรื่องงานแต่ว่าพี่ก็แค่อยากอยากลองเปลี่ยนไปเรื่อยๆเผื่อจะแบบมีใครที่ตรงสเปคตรงนี้แต่พอบีออกไปแล้วบีแบบไปแคปแชทให้เขาอย่างเงี้ยพี่เสียหาย
เข้าใจ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ คือพี่ไม่มีเจตนาไม่ดีกับบีเลยที่ผ่านมาเคยทำอะไรไม่ดีกับบีไหม
ไม่ไม่ค่ะ
จริงๆเลยไหม
ใช่ค่ะ
นะ
คือทุกอย่างคือดีหมดดูแล support คือคือดีหมดทำงานอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่แค่ว่าเออมันเป็นแค่หนูอะความเข้าใจของหนูคือไปให้เขาแต่กลับกลายว่าเอากลับมาทำร้ายพี่เจน
แต่ว่าเขาเป็นเพจที่ทำเอ้ยเขาเป็นบ้านที่ทำร้ายพี่
อ่ะ
บีลืมคิดตรงนี้ไปหรือเปล่า
ใช่หนูลืมคิดตรงนี้
ลืมคิดก็เลยแบบว่าแคปแชทไปให้เขาดูเฉย
ใช่เพราะว่ายืนยันว่าเหมือนมันจะยืนยันให้ดูว่าอ่าเราพูดจริงนะอะไรเงี้ยคือแล้วทางพี่อ่ะก็ไม่ได้ว่าไม่จ่ายเงินเดือนคือเหลือแค่ส่วนตรงนี้เฉยๆอะไรแบบเนี้ย
ๆว่าเราพูดจริง อ่า เหลือแค่ส่วนต้องพูดให้ชัดว่าเป็นส่วนที่พี่ยูให้นอก
อ่า อ่าส่วนส่วนให้พิเศษนอกอะไรประมาณเนี้ย
เออที่ นอกจากโบนัสอีกทีนึง
อ่าอ่านอกจากโบนัสอีกทีนึงเพราะว่าจากที่คุยกับพี่ส้มคือเหมือนเหมือนพี่ส้มเขาพูดเหมือนว่าอ่าจะได้ได้ได้ส่วนเนี้ยมาเพราะว่าช่วงเวลาที่ยังไม่ได้มีงาน
เออ ค่ะ ค่ะ
เอาตรงเนี้ยไป support ช่วงเวลาหางานอืม
อ่า โอเค
แต่ด้วยการสื่อสารที่เรา บอกไปเขาอาจจะไปตีความอีกอย่างนึง
ก็ ตอนแรกอ่ะก็โกรธค่ะแต่ว่าก็ดีใจที่มานะเพราะอย่างน้อยพี่ก็ดูสะอาดมากขึ้นเพราะตอนนี้ข่าวมันเสียไปว่าพี่อยากไม่จ่ายเงินเดือนพนักงานซึ่งพี่รู้สึกว่าในวันที่เรากำลังสร้างงานสร้างอาชีพให้กับใครหลายๆคนพี่ไม่ควรจะมีข่าวเสียแบบนี้และมันไม่ควรเกิดขึ้นจากบุคลากรภายใน
ค่ะ
เนาะแล้วก็ของบีอะเรื่องงานไม่ต้องซีเรียสเราสามารถทดลองงานกันผ่านหรือไม่ผ่านมันเป็นเรื่องปกติบีเองก็มีศักยภาพอีกเยอะที่จะไปต่อยอดในชีวิต
ค่ะ
คนละบีกับเลขานะคะบีอันนี้บีแอดมินนะคะ
<laughs> เดี๋ยวเข้าใจเดี๋ยวเข้าใจว่ามีสองวีโอเค
อืม แล้วก็วันนี้ที่ที่ยิวเรียกมาเขาแค่อยากรู้ว่าจริงๆแล้วบีมีเรื่องค้างคาใจกับเจนนี่ไหมเพราะว่าคนเราอะบางทีอาจจะไม่ชอบกันโดยไม่รู้เหตุผลก็ได้ก็เลยอยากจะรู้ว่ามีอะไรไหมที่
ค่ะ ไม่ไม่มีเลยค่ะ
เจนนี่ทำบีไม่สบาย
เพราะว่าหนูก็ตั้งแต่ที่คุยกันตั้งแต่วันที่ไม่ได้ทำงานก็คุยกับพี่เจนบอกพี่เจนปกติค่ะ
ก็เห็นว่าคุยดีใช่ไหม
เพราะถ้ามีอะไรหนูก็จะมาหาพี่เจนอยู่แล้วอยู่กันแค่แค่นี้
ก็เลยงงว่าเออแล้วไปคุยกับเขาทำไมแล้วก็ไม่ต้องไปแคปข้อมูลอะไรหลังบ้านให้ใครอีกมันผิดกฎหมาย
ค่ะ
นะคะโอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ข่าวปลอมนะทุกคนอย่าไปเชื่อนะ เขาพยายามทำร้ายหนูนะทุกคน